น้ำหนักแม่งขึ้นอย่างกระราคาทองคำ
อืม <laughs> เฮ้ยดูดิ
แล้วจุ่มลงไปนะ
ดูซอสน่ากิน
เพื่อนผมทำหมูกรอบซูมหมูกรอบนะฮะอย่ามาดูตอนผมลิ้นเยอะ
อืม
เป็นไง
อืม
เพื่อนผมกำลังจะทำขาย
<laughs> หมูกรอบ
เรียกผมมาชิม
ดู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  ดู layer ของหมูอุ้ย
เป็นไงครับ บกเขาให้
อะไรโบ๊ะ ผสม M100เหรอ
นี่ก็ <laughs> นี่มันสูตรระดับตำนาน
<laughs>
เขาเรียกว่า reset ลิ้นครับผม
ดูสี อือหือ
โอ้
<laughs>
นี่ครับ โอ้โห
อุ้ย
เป็นไงข้าวผัดต้มยำหมูกรอบ
ดูดิ
ดู layer ของหมูกรอบ
อื
นี่ผมมาไม่ทันนะไม่งั้นจะถ่ายตอนที่มันอยู่คาเตาคากระทะเลย
ม อืมน่ากินนะ
ผมใส่หมูไปด้วย
อ่ะ
ตัวผู้ตัวเมีย
น่าจะเป็น
ลิ้นพันเป็นโบเลยเนี่ย
อือหือเป็นไง
มะนาวนิดนึง
เยอะ
ได้เลย
สีแบบน่ากินมากว่ะ
เอาจริงอะ reset พวกนี้ออกไปได้เลยนะ
เออ
กินข้าวดีกว่า
กินข้าวดีกว่า กับข้าวหรือกับแก้ม
ดี
เฮ้ยดูดิ
นูครับ
อืม
กวบเลยนะกวบไปเลยนะ
ก็เป็นไง
โอเค
เฮ้ย ดี ทำไมเสียงดูแบบ กรอบมาก
ตำแตงครับ
นี่กับข้าวหรือกับแก้ม
ปูปลาร้า นี่ใส่ปลาร้าด้วย ต้องกินขนมจีนแล้วล่ะ
<laughs> กระเดะ <laughs>
อันนี้ภรรยาผมทำเอง เนี่ย
อย่าบูบี้นะเว้ย ทำเป็นทำเป็น
โอ้ย
เป็นไร
เหมือนเอาลิ้นเลียทะเลอ่ะ
เวอร์
นี่
อืม
ไม่น่าเชื่อนะดูหน้าตาเพื่อนผม มันไม่น่าจะทำหมูกรอบแบบนี้ออกมาได้อ่ะ ดูดิ
เออ
ไม่ธรรมดานะดูสิครับ
ศึกษาหาความรู้อย่างดี เฮ้ยดูดิ
แล้วจุ่มลงไปนะ
ดูซอสน่ากิน อืม
พริกใส่มือ
เป็นไง ขายเลยไหม ขายเลย เอาไปทำได้
อะไรวะ
ไม่น่าเชื่อเอาจริง
ไม่น่าเชื่อว่าทำได้
อันนี้ไก่ทอดทั่วไปครับ นี่
อืมอันนี้หอยอะไร
หอยคางครับ อันนี้หอยไทย
เออ
ถ้าหอยญี่ปุ่นจะรู้ได้ทันทีเลย
ว่า ไม่ใช่
ยิ้มเหี้ยอะไร ยิ้มชอบใจ
อืม ถ้าเรื่องหอยยกให้เต้ยวะ
แล้วดูดนะ
ดูดอะไร
ก่อนดูดหอยแล้วทำความสะอาดปากด้วยไม่ใช่ปากกินอะไรเผ็ดๆไปดูดหอยม่วงหอยแสบ
ไม่เกี่ยว อืม หิวอ่ะ
ได้ยินเสียงคางอยู่ในโพรงหู
ไม่เกรงใจเพื่อนเลยเหรอ
อร่อยทุกอย่างเลยว่ะ
กินไม่เกรงใจเพื่อนเลยเพื่อนก็นั่งกลืนน้ำลายอยู่ฮะ เป็นไง
เหมาะมาก
กับ
นี่ครับ
เอ็มร้อย
น้ำสับปะรด
อ๋อ
นี่
เหงื่อแตกพลั่กเลย ไม่ใช่กับข้าวนะ
โหทำขายได้เลยเอาจริงรสชาติดีมาก
ขายได้ไหม
อันนี้ข้าวผัดต้มยำก็อร่อย
อืม
อร่อยเลยอ่ะ แต่ฉ่ำน้ำมันไปนิดนึงสำหรับคนที่เขาชอบ คุมน้ำหนักอยู่ก็แดกหมดแหละ แม่งอร่อยไง
<laughs>
จริงมันอร่อยอะแต่มันฉ่ำน้ำมันไปนิดนึงแต่มันเป็นสูตรของมึงใช่ปะล่ะมึงชอบแบบ
อื ม
คั่วให้มันหอมๆกระทะ
อืม
แต่หอยคางแม่งได้ปะ
เป็นไง ชอบอยู่แล้วนี่หอยอ่ะ
เรามีปลาดอลลี่อยู่นะเป็นลวกจิ้มแต่เรายังไม่ทำ
เพราะ
อันนี้โต๊ะมันเล็กไง
โต๊ะมันเล็ก
ก็อันนั้นอาจจะเก็บไว้ประมาณสัก4 เดือน
ฮะ
รอขยายโต๊ะก่อน
ไม่ได้
เดี๋ยวไม่มีที่วางอะเดี๋ยวไม่มีที่วาง
ใครจะกินต่อเหรอคะเนี่ย
มันไม่บูดหรอก
<laughs>
อร่อย
เอ้ยดูกับข้าว
นี่ ไก่ อุ้ยโอ้โหรู้สึกเสียนิสัยมากเลยไม่ใช่ช้อนกลางด้วย
ทำไม เออใช้มือ
วางใหม่วางใหม่วางใหม่ เออได้ได้นี่ได้
อื้อหือไม่ทันแล้วมั้ง
นะ <laughs> อร่อยเลยอย่าไปโฟกัสอันนี้นะอันนี้คือมันเป็นส่วนผสมปกติ
อืม ไปสงสารเพื่อนเถอะเนาะ
ก็อร่อย
<laughs>
น้ำหนักแม่งขึ้นอย่างกระราคาทองคำ
อืม
<laughs>